หน่อไม้ครับ โอ้อายได้หลายครับ หน่อไม้ครับ หน่อไม้หน่องามครับ ยอดเลย ใส่ถุงไป ไหนก็ นี่ผู้เดียวหากินเก่งๆเลยนะ จอดเลย ใส่ถุงครับ ไม่ได้มาลักเขาดีครับเนี่ย มันเป็นหน่อไม้ป่าครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้ ดีครับ สุดยอดเลย ครับ วิธีอ่อยปลาครับ นี่ เอายอดมัน ใส่ไขว้กันไว้ ใส่ไขว้กันนะครับใส่ไขว้กัน แถวใดมียอดมันก็นี่แหละครับเอาไผ่ มาพาเครื่องเป็นสีจังซี่ แล้วก็หักยอดมันมา เสียบเข้าไป แม่นบ่
แล้วก็หาจับกบ
นี่เห็นไหมครับ
เสียงกบลง <laughs>
เสียบเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ มันก็ ลักนี่ก็คือแล้วแต่ขนาดความลึกของน้ำได้ ครับ นี่ครับเสียบเข้าไป อันนี้คือ การอ่อยปลาที่เฮาสิมาดึงคายนะครับเด้อ นี่แหละ วิธีอีสานบ้านเฮาแบบนี้แหละ บ่ต้องใส่หงใส่ห้ำเปลืองเงินไปซื้อซื้อแม่นบ่
อืม
เนี่ย เดี๋ยว เบิ่งตอนอ้ายเพิ่นเอาไป เอาลักไปเสียบไว้เด้อครับ ต่อไป คือนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับ
มัดไว้เลยวะ
ฮะ
เอาของมัดไว้เลยวะ
ไว้ใส่เมื่อกี้
ถือมาแม่ไปเลย
เออ
นั่นแหละ มีวิชาก็บ่เอา เดี๋ยวหาของมัด
นี่ครับ นี่คือการ หยอดมัน ไว้แต่อ้อยปลาครับ ต่อหายังมามัดตรงนี้นะครับเด้อนี่ มัดตรงนี้ เอามัดไอ้มัด ครับ นี่ก็ ผ่านครับพี่ไส้เองนี่นะครับ คู่หูดูโอ
พาหาเรื่องเด้อ
ว้าย เดี๋ยวจังใดกะนี่นะครับมัดเสร็จแล้วกะ ไอ้แล้วก็จะเอาลงไป ปุ่นนะครับเอาไปปักไว้ปูน นะครับไปถ้า รอปลาแล้วครับ นี่ ครับไอ้กำลังเอาลงไปครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ไอ้กำลังเอาลงไปครับ ปักไว้ตรงกลางนะครับเด้อ นะครับ ปึ๊บน่ะเห็นไหมครับ ปลามันก็จะเข้ามากินครับอันนี้คือการอ้อยมันใหม่ครับ ให้มัน รู้ว่า จุดนี้มันมีเหยื่อครับมีอาหารของมันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นพวกลัก ปักไว้ที่อายเป็นปักไว้ครับ ปักเป็นวงกลมเด้อเนี่ย อันนี้คือวิธีการปล่อยปลานะครับ ปล่อยเสร็จแล้ว
เชือกที่ดึงไปไหนวะ
นี่ดิไอ อีกจัก ไออีกจักมือมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งไอ
3 มือ
อีก3 มือครับมาเปลี่ยน ยอดมันครับ เดี๋ยวจังได้กะค่อย เบิ่งอีก ที่หนึ่งนะครับ